ตำนานเล่าขาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายผู้อ่อนโยนและซื่อสัตย์อาศัยอยู่ในครอบครัวที่แสนอบอุ่น วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ในฟาร์มของคุณลุง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบของพระเจ้า จงหยิบดาบขึ้นมา และปกป้องผืนแผ่นดินนี้ซะ ไม่นานจากนั้นก็เกิดสงครามขึ้น เด็กชายผู้ได้รับพรจากพระเจ้า ฟาดฟันศัตรูอย่างกล้าหาญ ความกล้าหาญของเด็กชายได้นำสงครามไปสู่ชัยชนะ แต่ชัยชนะก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความโหดร้ายและความสูญเสียที่เกิดขึ้นไปแล้วได้ ชัยชนะจะมีความหมายอะไร หากไร้ซึ่งลูกและภรรยา เขาตกอยู่ในความโศกเศร้า แสนสาหัส และออกจากหมู่บ้านไป วีรบุรุษสงครามหายไปไหนกันล่ะ นั่นคือคำตอบที่ไม่มีใครล่วงรู้ แม้จะเป็นครูใหญ่ ถ้าจะแย่งของของผมไป ผมก็ไม่ยอมหรอกนะ อันตรายชะมัด ทำยังไงดีล่ะเนี่ย คนนี้ ครูผอ.งั้นเหรอ งั้นก็แสดงว่าเขาคือวีรบุรุษสงคราม ครูไม่ได้จะเอามันไปหรอกนะ แค่จะพามันไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ ผมดูแลมันได้ ผมจะไม่ให้ใครจับได้ด้วย หยุดดื้อด้านสักทีริชาร์ด เอ๊ะ แบมแบม กิ้งก่าเหรอ อืมอืมอืม ฮะ เออ เออแกอยากอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ฮะ เออ ใช่ใช่ วิเศษไปเลย มันเข้าใจภาษามนุษย์ด้วย เฮ้ กิ้งก่าวิเศษ ดี ฮะ เอ๊ะ ครูจะให้เธอเลี้ยงมันไว้ก่อนก็ได้ เลี้ยงมันดีๆล่ะ นี่สายมากแล้ว ครูต้องไปก่อน พรุ่งนี้เธอต้องไปฝึกด้วยล่ะ แบมแบม ฮะ อะไรอะทำได้ไง โอ้แกเข้าใจในภาษามนุษย์จริงๆงั้นเหรอ เยี่ยมไปเลย <laughs> แกต้องเป็นกิ้งก่าที่วิเศษที่สุดในโลกแน่ๆ มันคือโชคชะตาของเรา แกจะต้องอยู่กับฉันตลอดไปเลยนะ แล้วเราจะไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ด้วยกัน ถ้าแกหนีแล้วก็ ฉันจะตามหา แม้จะต้องไปจนสุดของนรก หอ จงอย่าลืมว่า ริชาร์ด คอลิน จะได้เป็นจอมเวทในอนาคต และถูกขนานนามว่าคนคลั่ง ท่ามกลางเหล่าจอมเวทผู้เก่งกาจ อ๋อคิดถึงพ่อจัง <laughs> ลูกพ่อ นี่ มาแล้วนั่น ริชาร์ด ต้องรีบกินแล้วก็รีบไป เอาผลไม้ไปให้แบมแบม โดดซ้อมทั้งวัน ยังมีหน้ามากินข้าวอีกนะ ไม่เข้าใจเลย ทำไมครูใหญ่ถึงได้ตามใจมันนัก แถมยังให้มีห้องเป็นของตัวเองอีก ครูใหญ่คงจะสงสาร เพราะเขาเคยเห็นทาสมาก่อนละมั้ง หา เป็นสัตว์เลี้ยง ที่เคยนอนแต่บนพื้นเท่านั้นน่ะ น่าสมเพชจริงๆ เสียงดังชะมัด เจ้าหมูพวกนี้นี่ ไหนพูดอีกทีสิ เออ หืม สัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ อะไรของนาย จำไม่ได้งั้นเหรอ ให้ฉันช่วยเตือนความจำให้ดีไหม <laughs> ริชาร์ด ครูบอกกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่าใช้เวทมนต์กับคน ครูใหญ่ก็ได้ยินนี่ พวกมันอันตราย เธออาจจะฆ่าพวกเขาได้เลยนะ อี แล้วยังไงล่ะ พวกมันก็คงอยากจะฆ่าผมเหมือนกันนั่นแหละ ริชาร์ด อย่ามายุ่ง ครูใหญ่ไม่เข้าใจอะไรเลย ริชาร์ด จะไปไหนน่ะ ฮะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไปห้องพยาบาลเถอะ ไหนบอกว่าจะเอาผลไม้มาให้ไง โอ้ย ทำไมยังไม่มา ฉันหิวแล้วนะ เจ้ากิ้งก่า หืม ช่วยฉันหน่อยสิ ริชาร์ดหนีออกจากบ้าน หืม ออกมาเถอะ หืม หืม จริงๆสินะ ฟังภาษาคนรู้เรื่องจริงๆด้วย มาเถอะ แกช่วยฉันตามหาริชาร์ดได้ไหม
ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะคะ ที่แปลการ์ตูนสนุกๆมาให้เราได้อ่านกัน ทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook แปลตูนเทพซ่า 007 ได้เลยนะคะ ดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้าอยากติดตามผลงานอื่นๆของเราในอนาคต ก็กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง